ดูแลตามหน้าที่
ท่านมีหน้าที่ที่จะดูแล
ครับนี่คือบรรยากาศ
ครับ
วันหนึ่งท่านไม่อยู่เจ้าวาดองค์ใหม่ก็ต้องมาดูแลแทนนั้นวัดไผ่ล้อมอยู่ที่นี่
ที่ วัดไผ่ล้อมนะครับ พิธี เปลี่ยนผ้าจีวรหลวงปู่
ท่านจึงมี
หลวงพ่อพูนนะครับ
คติพจน์อยู่ว่า
ว่า
ชีวิตจะมีค่า
ครับ
เรามาชมบรรยากาศไปด้วยกันนะครับ
เกิดมาและมีหน้าที่
ครับ
มีแล้วต้องทำให้ดี มิใช่มีหน้าที่อยู่ไปเพียงวันเพียงวันวัน
ไป ครับ
นี่คติพจน์ตรงนี้ทั้งหมด
ครับผม
อันนี้เป็นเรื่องจริงนะ
นั้นบางทีบางทีบางครั้งบางสิ่งบางอย่างนะครับต้องขอกราบขออภัย พ่อแม่พี่น้องที่เดินทางวันนี้เจ้าที่วัดหรือแม้แต่ผมเองอาจจะเสียงดังหรือหลวงพ่ออาจจะเสียงดัง
อันนี้ ใช่ ครับ
ก็ต้องขอกราบประทานอภัยด้วยนะครับแต่ว่าวันนี้เรากันอยู่กันแบบพี่น้อง
นะ แต่คนที่เข้าใจเราเนี่ยคนเข้าใจเยอะ
อ่า นะครับ
อย่างแม่หนอมสุพรรณบุรี แม่หนอมหมื่นล้าน
ครับผม
เข้าใจแน่นอน
นะครับงั้นเวลาใครที่จะมาหาหลวงพ่อฝน
นะครับ ครับ
ท่านเคยบอกผมว่าอยู่เขาก็อยู่มีเขาก็มีได้เขาก็ได้ให้เขาก็ให้อย่าไปโกหกเขาว่าบูชาหลวงพ่ออยู่แล้วบอกไม่อยู่ไม่ได้นะ
คือ คือหลวงพี่เนี่ยใช่ก็ใช่
ใช่
ไม่ได้ก็ไม่ได้
ครับ
ให้ได้ก็ให้
ไม่เหลือบาปแรงจัดเลย
ไม่เหลือแบบอะไรพี่พี่ไปช่วยคนป่วยที่สังเทียนอีกคนตาไม่ดี
ครับ
แล้วคนแถวๆนั้นก็ดูแลเขาไม่ดีตามมาตรการ
แล้วช่วงนี้ผมทำงาน ซี เอส อาร์ ของไฟฟ้าออกต่างจังหวัดบ่อย
นะ ครับ
ไปหลายๆวัดนะครับผมก็เลยบอกว่าผมเนี่ยเป็นอ่าเป็นเจ้าหน้าที่วัดไผ่ล้อม นะครับท่านก็เลยบอกว่าเออดีนะอยู่วัดหลวงพ่อวัดหลวงพ่อรวย
นะ
บอกไม่ใช่ครับวัดหลวงพ่อคูณเพราะผมเป็นเจ้าวัดไม่ใช่วัดหลวงพ่อรวยไม่ใช่แล้ว
และและคนนี้ แย่มาหลายเป็นปีๆแล้วไม่รู้เรื่อง
นะ
ครับ
แต่แล้วท่านก็ไป
วันนี้จะได้พักหลวงปู่ที่สวย
จากการ มาส่งโรงพยาบาลมาเองเลยเข็นมาเองแล้วก็ต้องผ่าตัดการแพทย์ผ่าตัดตาไม่มีคนเฝ้าหลวงพ่อก็จัดคนเฝ้าไว้ให้จัดเงินเดือนให้คนเฝ้าไปนะครับลูกลูกหลานไม่มีหรือมีคนมีมาดูแล
ครับ แล้วสังเกตไหมครับคุณภูมิเวลาคนมาทำบุญที่วัดไผ่ล้อม เวลาอธิษฐานแล้วทำไมได้เร็ว เพราะหลวงพ่อนำเงินของท่านไปใช้เร็ว ไม่ว่ามาใส่ตู้ใส่ถาดใส่บาตรใส่อะไรก็แล้วแต่ทุกวันจันทร์ที่มาร์คเจ้าหน้าที่วัดจะเปิดแล้ว
เก็บแล้วก็รวม
อ่าพอเก็บปุ๊บก็เอาไปไปใช้แล้ว
รวมเข้าบัญชี
อ่าแล้วก็ไปใช้จ่าย
ว่า ครั้งนี้เก็บได้เท่าไหร่ทุกที่ทุกตู้ที่ไปรับสังฆทานที่ใดๆแล้วก็จะใช้ไปในกิจการอะไร
ครับผม
นะใช้ในการบูรณะใช้ในการปฏิสังขรณ์ใช้ในการซื้อน้ำมันซื้อน้ำมันที่เผาศพเนี่ย
วัดไผ่ล้อมมีโครงการศูนย์บาทอยู่สองโครงการ
นะ ครับผม
โครงการแรกคือบวชฟรี
บวชฟรีทุกเดือน
นะครับทุกเดือนใครที่อยากจะบวชพระ
ครับ
แล้วไม่มีเงิน ไม่ว่าคุณจะอยู่ส่วนไหนของประเทศไทย
ครับ
คุณมาบวชที่นี่ได้เลย
มีเจ้าภาพ
ศูนย์บาท
มีเจ้าภาพ
เอาบัตรประชาชนมารับรองแพทย์มาอะไรมามาติดต่อกับเจ้าหน้าที่วัดได้
ครับ อายุ เพียงแต่อายุห้าสิบปี
ครับผม
ไม่เกินห้าสิบ
ครับ
เพราะว่าคนที่อายุเกินห้าสิบ แล้วมันก็อายุเยอะมันก็ลำบาก
เออครับผม
อย่างเจ็ดสิบอย่างผมเนี่ยเขาไม่ให้บวชแล้วเจ็ดสิบห้าเนี่ยสองคือคนอายุเยอะหนึ่งว่าง่ายว่ายากสอนยากเรียนหนังสือก็เรียนหนังสือก็ยากจำยาก
ครับ แล้ว มาที่วัดไผ่ล้อมนี่ต้องปฏิบัติ
นะ ครับ
ไม่ใช่มากินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กินไม่ใช่
อ่า
ต้องต้องมาปฏิบัติ นะครับนั้นการที่มาบวช ฟรีที่วัดไผ่ล้อมก็มีข้อห้ามอยู่ก็ไม่กี่ข้อ
ครับ
นะครับแต่ง่ายๆเลยก็คือฟรีก่อนโครงการที่สองศูนย์บาทก็คือ
เผาฟรี
ใครที่มีญาติโยมหรือว่าญาติพี่น้องเสียชีวิตไม่มีเงินในพิธีฌาปนกิจศพ
เผาฟรี ทำเหมือนคนมี
ใช่
งานเผาฟรีแต่ทำเหมือนคนมี
ไม่ใช่
สวดพระอภิธรรม
ไม่ใช่เผาฟรีแบบอนาถา
นะ
เผาเผาฟรีก็คือแบบที่เขาทำกันนะครับ
สวดอภิธรรม
อ่า
รับปัจจัย
ใช่
ถวายไทยธรรมถวายปัจจัยกับพระสงฆ์ที่สวดสี่รูป
ครับผม แต่ศูนย์ฟรีอายุไม่จำกัดนะ
อ่าไม่จำกัด
อ่าไม่จำกัดอายุนะครับไม่จำกัดอายุจะ
น้ำมันที่จะเผาที่จะเผา ใช้แปดสิบลิตร
ครับผม
ต่อคน
ครับ
น้ำมันนี่มีมีโรงน้ำมันเลย
ครับผม
นะฮะพอหมดแล้วก็ซื้อไปใส่
นี่
นะฮะไม่ต้องไปเอาที่ที่ปั๊ม
ก็นี่คือบอกนี่คือโครงการที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อนำเงินของท่านไปใช้ประโยชน์
ครับ
นั้นให้คำอธิษฐานที่ท่านอธิษฐานถึงจะได้เร็วต้องแบบนี้นะครับ
ครับ แล้วอย่างอย่างนี้ท่านจะทำอย่างนี้ตลอดชีวิตท่าน
อ่ะ เออ
คิดดูตอนนี้หลวงพี่น้ำฝนอายุห้าสิบสองปี
อะไรนะเท่าไหร่นะ
ห้าสิบสองปี
ห้า
ห้าห้าสิบสอง
ห้าห้าสิบสองนะ
ห้าสอง
เออ นะครับ
ห้าสอง
และทีนี้ใครที่อยากจะร่วมเผาศพฟรี ตู้ ตู้ กองทุนศพฟรีอยู่ข้างหน้า
นะครับได้หนึ่งบาทสองบาทสามบาท
ครับ อ่ะตอนนี้พระเดชคุณพ่อ
ฟังหลวงพ่อ
โยมครับ โยม เอาครับพิธีสำคัญนะครับ เดี๋ยวดูเฮียเจี๊ยบเป็นต้นนะครับเฮียเจี๊ยบก็ทำทุกปีเดี๋ยวเวลาแกจะอธิษฐาน แล้วก็มาลอดตรงนี้นะครับเอาพี่สิริเข้ามาใกล้อย่างนี้ครับเออ เฮียเจี๊ยบลอดนะครับเออ แบบนี้ครับ อธิษฐานไม่ต้องรีบร้อนนะพี่แขกอธิษฐานเอาหัวชนเท้าด้วยเออ แล้วอธิษฐานนะครับ อ่า
พี่เบลได้
ไม่ต้องรีบนะครับ หลวงปู่ไม่ได้ไปไหนนะครับเนี่ยหลวงปู่ท่านทองทองผ้า เรียบร้อยแล้วนะครับโยม อ่ามาที่เลยมา อ่ารอดครับพี่พี่แขกรอดรอดไปพี่ยุทธถอยยุทธอ่าเดี๋ยวดูพี่แขกรอดนี้นะครับเนี่ยนะครับเอาขอให้มวยพี่แขกได้แชมป์เป็นแชมป์โลกวัน ให้ ทุกตัวเลยนะครับพี่แขก ค่ายมวยพีเคแสนแสนชัยยิมนะครับ จีวรครับเตรียมตัวจีวรครับ จีวรแจกนะครับจีวรนะครับ พระคุณเจ้ามาช่วยแจกด้วยนะครับ จีวรยาดมเดี๋ยวนะครับรับมาแจกเลยนะครับ
ท่านประหลัดแดงลุกเลย
คนละสองชิ้นสองชิ้นครับผูกซ้ายผูกขวานะครับ อ่าอย่างนี้นะครับทำอย่างนี้นะครับ อ๋อโอเคครับอนุโมทนาบุญครับในแพทย์วิวัฒน์สุราศรีรัตน์ท่านจับก่อนนะครับ อายุแจกเลยครับแจกคนละสองชิ้นนะครับคนละสองชิ้นนะครับจีวร ยาดมด้วยอ่ะไอ้มียาดมด้วยไหมครับไอ้
ยาดมมาแล้ว
แจกเลยครับยาดมก็แจกด้วยนะครับ
มาแจกด้านหน้าครับมาแจกด้านหน้า
อ่าพี่สิริสารผลนะครับอ่าโชคดีครับพี่สิริครับ อ่าเฮียโบสำโรงนะครับ อ่าไม่ต้องรีบร้อนเสเดชตามเลยครับอ่าเดียวเดียวดูเสเดชไอ้เนี่ยตามเลยครับเออพี่พี่ดำด้วยหมวดดำด้วยฮะพระวนเข้าเลยครับ ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ หลวงปู่ยังไม่ได้ไปไหนครับหลวงปู่อยู่ที่เดิมนะครับ โยมไม่ต้องรีบนะครับหลวงปู่ท่านครองผ้าเรียบร้อยผ้าที่พวกเราได้ถวายท่านตอนนี้ได้ครองเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับและจีวรที่แจกนี้ก็คือของปีที่แล้วนะครับ พระสงฆ์สวดธรรมจักรหนึ่งปีเต็มอะครับ อ่าโยมก็คิดดูนะครับ อ่าพี่น้อยเชิญครับเชิญครับ อ่าเดี๋ยวก็ต่อต่อนะครับโยมไม่ต้องรีบนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ
รับยาดมไปด้วยนะครับ
จีวรนะครับแล้วก็ ยาดมนะครับ เราทำไว้แจกนะครับจีวรนี้โยมพกติดตัวไว้นะครับผ่านการทำพิธีเจริญพุทธมนต์สมโภชและโดยเฉพาะอยู่กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อพูลตลอดหนึ่งปี ก็นำมาแจกญาติโยมนะครับโยมเอาไปเลี่ยมติดตัวไว้ก็ดีนะครับ ถือว่าได้อยู่กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อพูลนั้นมาโดยตลอดนะครับ
หลวงพี่บอกว่าท่านบอกว่าจีวรใส่กระเป๋าตังค์
โอ้โอ้สลับกันครับโอ้ โอ้โอ้ สลับกันเดี๋ยวสลับสลับด้วยพี่ช้างสลับเลยนัดด้วยนะเออนั่นแหละสลับกันครับ
จีวรใส่กระเป๋าตังค์ได้นะครับ
ไม่ต้องรีบร้อนนะครับโยมไม่ต้องรีบนะครับ เออรอดแล้วกลับครับ
ไปต่อแถวด้านขวามือครับ
อ่าเสียเดชเพชรสีทองนะครับอ่าขอขอให้มวยชนะนะครับ เสียเดชเพชรสีทองหมวดดำลำปางนะครับเนี่ยมาจากจังหวัดลำปางนะครับด้วยความศรัทธานะครับ อ่านะครับมาด้วยความเคารพศรัทธาพระเดชพระคุณหลวงพ่อพูลนะครับ
บังพี่เปล่า ป่าป่า คุยคุยกับพี่เขาบอกบังพี่เขาหรือเปล่า ขอบคุณค่ะหลวงพี่
ถูกผมได้ไม่เป็นไรอย่าถูกหลวงพ่อแล้วกัน
ลงเพจต้องสวยๆหน่อย
อ่าผบนี่ผบโอ้โห ไปนู่นไปนู่น นู่นไปต่อตรงนั้นเลย อย่าดูไปต่อตรงนั้นตรงนั้น ตรงนั้นเดี๋ยวดูผบ ให้เข้าตรงนั้นเออจะได้ ผบนี่ครับท่านขวัญชัยนี่ก็ อยู่เรือนจำกลางนครปฐมนะครับ แล้วก็ทำงานได้ผูกพันกับวัดไผ่ล้อมเพราะว่า หลวงปู่เมื่อก่อนต้องเข้าเรือนจำนครปฐมตลอดนะครับเอาสลับพี่ช้างนะครับสลับกันครับเออ สลับกันครับ อธิษฐานดีๆนะครับพี่ช้าง ขอให้มีเข้ามาร่วม งานกับเราตลอดนะครับพี่ช้างครับอธิษฐานขอหลวงปู่ครับ ครับครับ อ่าโยมไม่ต้องรีบนะครับหลวงปู่ยังอยู่เราจนกว่าจะหมดคนนะครับ นะครับรอดสังขารหลวงปู่ก็มีแค่ปีละหนึ่งครั้งนะครับแล้วทำมาอย่างเงี้ยสิบเก้าปีนี้นะครับเป็นปีที่สิบเก้านะครับไม่ได้เพิ่งทำนะครับ นี่คุณนัทแฟนพันธุ์แท้ก็เคารพศรัทธาหลวงพ่อพูลก็ตั้งแต่ท่านมีชีวิตอยู่นะครับ นั่นเองนะครับ อ่าเดี๋ยวก็สลับกันครับก็สลับกันอ่านี่พี่นัทแฟนพันธุ์แท้นะครับ ก็ได้ด้วยความเคารพศรัทธาพระเดชพระคุณหลวงปู่นะครับ อ่า นะครับไม่ต้องรีบนะครับเดี๋ยวยุแจกไปนะครับแจกคนละสองอันสองอันนะ เออ แจกแล้วเรียกเออเดี๋ยวใครที่สุดท้ายนะครับเดี๋ยวเราจะส่งหลวงปู่ขึ้นสวรรค์ ใครอยู่รอส่งหลวงปู่ก็คือการ ได้พลังสูงสุดก็คือการส่งท่านไปอยู่สวรรค์ที่เดิมเดี๋ยวเราจะมีพวงมาลัยโดย คุณ นะครับคุณเบญจวรรณลิเตอร์น้องสาวของพี่ได้นำพวงมาลัยมาถวายไว้นะครับเดี๋ยวจะได้ถวายกล่าวคำถวายนะครับ อ่านะครับ อิงอิงอ่ะเอ้ยให้ให้ถือไปก่อนเขาอุ้มลูกอ่า นู่นคุณยาย ที่ถือไม้เท้ามาก่อนครับอ่าอ่า เนี่ยนี่มาจากสวิตนะครับนั่งเครื่องบินมาจากสวิตอ่าอุ้มลูกอุ้มหลานมาด้วยอุ้มลูกทั้งสองคนนะครับ เนี่ยเพื่อมาขอพรหลวงปู่นะครับ อ่าเฮียจงอยู่นะฮะเฮียจงนี่คนพิเศษนี่ต้องอยู่ตามคิวเลยนะครับ เพราะนั้นก็ถือว่าเป็นศิษย์หลวงพ่อพูลอย่างแท้จริงอธิษฐานนะครับ โยมต้องอธิษฐานเอาเองนะครับ ขอพรท่านเองนะครับ และสุดท้ายก็คือการส่งท่านขึ้นสวรรค์ใครจะอยู่รอส่งเดี๋ยวจะมีบทกล่าวในการส่งหลวงปู่ขึ้นอยู่สวรรค์นะครับ สวรรค์ที่ว่าก็อยู่บนนั้นนะครับโยมจะเห็นว่ามีเทวดาฟ้าดินโดยมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเป็นประธานใหญ่ นั่นก็เปรียบเสมือนเป็นสวรรค์ แห่งวัดไผ่ล้อมนะครับอ่าโยมก็จะเห็นนะครับมีหมู่ทวยเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนั้น ประดิษฐ์สถิตอยู่ณสถานที่แห่งนี้นะครับ อ่าสลับกันไปครับสลับกันไปนะครับอ่าเจ๊แนนแคนดูนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่นั่งเนี่ยเดี๋ยวก็ขโมยไปอีก
รับจีวรด้วยนะครับรับจีวรด้วยนะครับ
รอรอบสุดท้าย ที่นั่งบอกบอกหลวงพี่ครับเดี๋ยวฉันนั่งตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวรอรอบสุดท้าย หลวงพี่บอกได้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 ถ้ารอบสุดท้ายนี่ได้บุญเยอะ นะครับ
อ่าเดี๋ยว
ตั๊กตีสิงห์ก็พยายาม ตั๊กแทนหลวงพ่อน้ำฝนเพิ่งรู้นี้เองว่าคนเพจคนทำเพจหลวงพ่อน้ำฝนคือตั๊กตีสิงห์นี่เอง
เนี่ย เห็น เห็นพี่เอแล้วก็เห็นแล้วก็น่าชื่นชมครับโยมแตงอย่างเงี้ยไม่รีบร้อนอะไรครับใครจะทำก็ทำไปเพราะยังไงแล้วแต่หลวงปู่ยังอยู่ครับหลวงปู่ไม่ได้ไปไหนฮะเห็นไหมคุณเต้ปิติเนี่ยก็รู้เลยครับว่าหลวงปู่ไม่ได้ไปไหนนี่หว่า ถ้าไม่ได้มีกิจนิมนต์ไปไหนครับ จริงไหมครับเออท่านอยู่จน ให้พวกเราได้ขอพรกันหมด เพราะปีหนึ่งมีครั้งเดียวในการขอพร นะครับ
ถ้าไม่ไม่มีกิจนิมนต์ไปไหนแต่ว่าเดี๋ยวหลวงพี่ต้องไปครับไม่ต้องปรึกษา
อ่า
เพราะเพราะผมรู้ว่าผมต้องไปด้วยไงเดี๋ยวสี่โมงหลวงพี่ต้องไป แต่ที่นัดแฟนพันธุ์แท้เขานิมนต์เนี่ยแหละคนนี้แหละสุดยอด
ไม่ได้ไม่ต้องห่วงครับลูกพี่ผมเลย
เออเนี่ยคนนี้สุดยอด
สาวกกุมารสมบัติเขาเลยฮะ ลูกน้องกุมารสมบัติครับคุณนัทอยากจะรู้เรื่องกุมารสมบัตินี่ฮะคุณมักแฟนพันธุ์แท้
แฟนพันธุ์แท้เนี่ย
เดี๋ยวปีนี้นะครับจะมาไปเดินสายขุดดิน
ใช่ผมจะไปเดินสายขุดดินเจ็ดป่าช้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ได้แล้ว
ขุดดินเจ็ดป่าช้าแต่ว่าไม่ใช่ป่าช้าคนจนนะครับ
กับ
ได้ได้ได้
ป่าช้าเศรษฐี
เป็นป่าช้าของมหาเศรษฐีทั้งหลายครับ เดี๋ยวเราจะไปขุดดินเจ็ดสุสานนะ สุสานโยมว่ามีแต่คนเศรษฐีเข้าไปอยู่เท่านั้นนะครับ
ผมมาเจอ
เพราะฉะนั้นสุสาน
ผมมาเจอผมมาที่นี่แต่ปีสี่สอง
อ่า
สองห้าสี่สองแล้วก็